สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับใน Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำตัวของการ rotation ทีม สาม น้ำแข็งใหม่ที่มี Icarus เป็นตัว damage หลักนั่นเองนะครับเนาะก็ในคลิปนี้วันนี้ Icarus เข้าเซิร์ฟเวอร์ global แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตัวนี้เป็น ไอ ดี ของ Delfino นะครับ ก็เป็น main น้ำแข็งประจำกิลเรานั่นเองนะยืมมาให้นะครับ มาดูกันก่อน ก็ของที่เรามีเนี่ยก็เปิดตันหมดนะครับ ก็คือมีอาวุธ Precious One อันนี้นะครับที่ หก ดาว อันนี้ไป หก ดาวแล้ว Matrix ครบอ่ะก็ใช้กับทีมเดิมๆก็มีอ่าอลิสแล้วก็ซากินะครับ อันนี้ก็เรียกว่าลอกแบบมาจากของเซิร์ฟจีนเลยเล่นเป็น สาม น้ำแข็งนะครับ ก็สำหรับใครที่ถามว่า ทีมต่างๆที่เหมาะกับ Icarus ที่สุดตอนนี้เป็นแบบไหนเนี่ย เอาจริงๆก็ถ้าเอาซ้อมกระบองเพชรเนี่ยทีมที่แรงที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทีมนี้นะครับ อาจจะเป็นใช้ฟลิก หรือบางทีคนใช้หลินบางทีก็อาจจะแรงกว่า แต่ในการไปเล่นจริงจากใจคนที่เล่นน้ำแข็งแล้วใช้หลินมาตลอดครับ เปลี่ยนหลินออกชีวิตดีขึ้นเยอะมากครับ เพราะเราจะไม่โดนพายุของหลินนั้นดีดกระเด็นแล้วเนาะ รวมถึงฟลิกด้วยนะครับ ก็คือจริงๆฟลิกเอามาเล่นได้นะ แต่ข้อเสียใหญ่ๆของฟลิกจะยังเป็นเรื่องเดิมๆอยู่ก็คือ คอมเนี้ยเมื่อเราจะใช้ฟลิกอ่ะคือมันเอามาแทนอลิสไม่ได้นะครับ เอามาแทนได้แค่ซากิ พอเอามาแทนซากิปั๊บเนี่ยเรา reset cooldown skill ไม่ได้แล้ว ทีนี้ถ้าเราไปเจอมอนที่มันออกวงเราเออบอสหรือว่ามอนต่างๆที่ออกวงพื้นน้ำแข็งของฟลิกเนี่ยเรียบร้อย damage เราจะหายไปเยอะมากๆนะครับทำให้มันคุมปัจจัยตรงนั้นยากก็เลย มันใช้ได้นะครับฟลิกอะแต่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับแค่บางสถานการณ์เออแบบในด่านที่มอนไม่วิ่งมากบอสไม่ได้วิ่งมากพวกตัวยืนนิ่งๆอะฟลิกจะเป็นตัวที่ burst damage อัดได้แรงมากยังเล่นได้อยู่แรงอยู่นะครับแต่เอาถ้าเล่นแบบชีวิตสะดวกสบายจริงๆเลยก็จะเป็น line up เซตนี้อ่ะทีนี้คำถามต่อมาก็คือเปิด Icarus มาเอามาแทนฟลิกหกดาวได้ไหมครับผม test มาแล้วครับ Icarus ที่ หนึ่ง ดาวแรงกว่าฟลิกหกดาวเลยสำหรับใครที่เล่นทีมน้ำแข็งเก่าอยู่ที่ตรงนี้มันเป็นฟลิกอะเนี่ยแบบเนี้ยเปิด Icarus มาแค่ หนึ่ง ดาวเอามาแทนฟลิกแรงกว่าแล้วครับ คุ้มค่ามากๆเออยังไงก็ต้องเปิดทีมน้ำแข็งเนี่ยผมยังยืนยันคำเดิมนะคือเราเลี่ยงไม่ได้ครับ Icarus เป็นตัวบังคับเปิดถ้าเราอยากจะทำ damage ได้แรงขึ้นนะรวมถึงหลินด้วยใครอยากใช้หลินอยู่ทีมนี้ก็เหมือนเขาจะถอดตัวของซากิออกครับเอาหลินมาใส่แทนซากิได้ก็เล่นได้อยู่แต่จะงงๆนิดนึงครับมัน reset skill ไม่ได้แล้วอาการเล่นมันจะไม่ได้ลื่นไหลมากครับมันจะมีช่วง dead air ที่เราจะต้องเอาอลิสมาเตะยืน field นานหน่อยนะครับจะเตะรวบเตะปั่นอะไรก็ตามแต่ให้เกียรติมันเต็มแล้วก็ discharge Icarus มันจะเล่นไม่เหมือนกันอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นี่เป็นคำถามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะเนาะอ่ะทีนี้ stat อ่า magic ที่เราใช้เนี่ยเราก็ประจำตัวหมดเลยนะ ซากิด้วยนะครับ แล้วก็ของ Icarus เต็มๆนะครับ <coughs> แต่ตัวละครตัวนี้ก็มี Frost Attack อยู่ที่ สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ แล้วก็ cri จะน้อยหน่อยเนาะอ่า หมื่นสามพัน คนเล่นน้ำแข็งจะรู้กันดี cri มันหายากครับ ถ้าไม่ใช่คนดวง เรียกว่าไงดี ไม่ใช่คนดวงแข็งจริงๆอ่ะ ก็จะมีกันแถวๆนี้แหละ หมื่นสาม หมื่นสี่ นิดๆนะครับ ก่อนจะเริ่มกันนะครับ ยังไงขอฝากร้านสปอนเซอร์หน่อยนะครับ ร้าน The Hunt Shop ให้บริการรับเติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนกันเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการกับทางร้านได้นะครับ ช่องทางเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ทั้งแอดไลน์ The Hunt Shop หรือทักไปบนแฟนเพจก็ได้ ถ้าช่องทางใดช่องทางหนึ่งมีปัญหานะครับ มีแฟนเพจ Facebook ด้วยก็ชื่อร้าน The Hunt Shop เช่นกัน ฝากกันเอาไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนกันเนาะ อ่ะก็ trait เนี่ยผมจะใช้ของ Alice นะครับก็คือทีมน้ำแข็งตอนนี้ก็ใช้แบบนี้แหละใช้ Alice หมดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีเฟนเรียนะ
エムエスイーシーにゼロゼロゼロエクセキューターの指示に従います。
แล้วก็เฟนเรียจริงๆใช้ไม่ได้ด้วยท่าเดียวกัน สาม อัน เออ ก็จะเป็นของ Alice ของ Icarus เองเนี่ยมันให้ Final Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์
僕はあなたの眼差しも、
แต่ว่ามัน
溢れる生命力も好きですよ。
มี Shatter เนาะก็มันได้น้อยกว่า Alice Alice ได้ สิบแปด ครับ ใครหวัง damage ก็ใช้ Alice เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผม ไกด์ตรงนี้ให้นิดนึง การเล่น Icarus นะครับสำคัญมากๆก็คือ skill ของ Icarus เนี่ยเราต้องระวังสำหรับ rotation ของเราที่เราจะต้องคอย cancel แอนิเมชันทุกอย่างเท่าที่เราทำได้เนี่ยคืออย่าไวเกินไปไม่งั้นวงไม่ออกกลางวงของ Icarus ถ้าวาดไม่สุดกระโดดก่อนเห็นไหมว่ามันหายและ cooldown เราเสียฟรีอันนี้สำคัญมากนะครับคอยดูให้มันสุดก่อนเมื่อมันกลางวงสุดแล้วเนี่ยมันจะมีแสงวาบใส่หน้าเราทีนึงอ่ะอันนั้นนะคือสุดแล้วอันนี้หนึ่งเรื่องแล้วก็อ่าอลิสนะครับไม่จำเป็นต้องปล่อยจนสุดแค่เสยขึ้นไป
氷をどうぞ。嫌というほどね。
ปึ๊บนี่พอแล้วติดแล้วครับเราได้ field อลิสแล้วอ่ะ point ของเราคือตรงนี้นะครับสิ่งที่จะช่วยให้เรา rotation ได้ลื่นไหลเรียกว่าล่นระยะเวลาในการทำ damage ได้เพิ่มขึ้นไม่ต้องรอจนกระทืบลงมานะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ damage ของ skill อลิสแล้วเราต้องการแค่กด skill เพื่อ reset skill และเปิด field ของอลิสเท่านั้นอันนี้เป็นสองประเด็นหลักๆที่เราจะต้อง เรียกว่าไงดีใช้ให้คล่องนะครับใน rotation ที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปนี้เนาะ อ่ะมาครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมจะมีสองแบบนะอันนี้เป็นแบบแรกนะครับเป็นแบบเรียกว่าแบบ basic basic ที่ทำให้คล่องแบบนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเวลาเล่นจริงแล้วเวลามันพลาดอันแบบใหม่เนี่ยแบบนี้แหละจะเป็นอันที่เราใช้ได้อยู่ ตอนแรกก็ปล่อยสุดนะครับสำหรับตอนเปิดปล่อยสุดได้เลย ดิชาร์ด Icarus เราไม่ใช้นะครับก็กระโดด cancel ตามปกติ
一撃必殺。
เมื่อกี้ช้าไปนิดนึงนะครับตัวอลิสผม cancel ไม่ติดนะ นิดหน่อย
不幸を嘆くがいい。
撃破する。邪魔する。一撃必殺。
อ่าประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แต่แต่จะ สองร้อย ล้าน มีผมกดพลาดไปช่วงแรกผม cancel animation ไม่ติดก็ อันเนี้ยน่าจะได้ประมาณนี้ แต่แต่อยู่ที่ สองร้อย ล้านนะครับสำหรับการอัดกระบองเพชรแบบนี้นะ ก็ damage ก็จะประมาณนี้ครับ หลักๆเนี่ย damage ที่มาก็จะเป็นของ อ่าอาวุธของ Icarus เนาะ Precious One นะครับ ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างที่เห็น คือ damage หลักของเราเนี่ยมาจากการที่เรากดใช้ skill Icarus ให้ได้บ่อยที่สุด Discharge เราไม่ใช้นะครับ มันช้า ลองแล้ว ลองใช้กับไม่ใช้แล้วครับ แบบไม่ใช้แรงกว่าเยอะ ถ้าเรา cancel animation ได้ช่ำชองในระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ damage มาจากตัวของอาวุธอลิสนะครับ Unyielding Wing เนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ร่างโคลนอลิสล้วนๆนะครับ เราแทบไม่ใช้อะไรเลย skill แล้วก็ปล่อยไม่สุด อืม ก็ damage จะออกมาประมาณนี้ อ่ะสำหรับ rotation แรกอันเนี้ยมันจะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ มันแรงกว่าแต่ต้องฝึกนิดนึง คือจังหวะที่เรา discharge อาวุธของ Icarus ไปแล้วอะครับ อีดึงใหม่อีกสองครั้งอะ
沈黙の淵に飲まれよ。
มันจะต้องหน่วงสองวิถูกไหม เนี่ยช่วงสองวินะครับ มันจะเป็นช่วงที่มัน dead air มากก่อนที่มันจะกดได้ใหม่ ก็เดี๋ยวเรามี rotation ที่จะสามารถ skip ไอ้สองวิอันนั้นได้ครับ เพื่อที่ให้มันทำประโยชน์อย่างอื่นได้มากขึ้น เราจะรีด damage ได้เยอะขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะลอง อ่าทำให้ดูนะครับ อันนี้ได้ trick มาจากคุณคุโรซาเวตนะครับ main น้ำแข็งเจ้าประจำนั่นเองเนาะ ก็ ขอบคุณคุณคุโรซาเวตมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มาแนะนำกันเอาไว้ เดี๋ยวผมไปรี stack รี skill กลับมาก่อน อ่าผมรี cooldown รี stack กลับมาแล้ว เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ รอ buff ของอลิสหายนิดนึง เมื่อกี้ผมเพิ่งกดสลับอาวุธมา อ่ะ เริ่มครับ อันนี้เราดึงเสร็จทีนึงเราจะไปเก็บเกจต่อเลยครับ เรา discharge ใหม่ ดึงกลางวง
不幸を嘆くがいい。
และดึงอีกที อ่ะ
消えろ。
ได้ loop แล้ว
一撃必殺。
อันนี้เราจะตัดขั้นตอนที่เราจะต้องมารอสองวิตีธรรมดาแห้งๆทิ้งไปนะครับ อืม อันนี้จะเป็นการวน skill อีกแบบหนึ่งที่ มีประสิทธิภาพกว่านะครับ แต่ว่าฝึกยากนิดนึงครับ อันนี้มันพร้อมที่จะเรียกว่าไงดีล่ะ พร้อมที่จะหลุดทุกเมื่อ คือถ้าเราพลาดปั๊บนี่ loop เราจะพังเลยนะครับ อันนี้มันจะเรียกว่าพังง่ายหน่อย แต่ถ้าทำได้จะแรงมากครับ ถ้าใครฝึกคล่องๆแล้ว เดี๋ยวเราดู damage ตอนจบจริงๆนะครับ อันนี้มันจะมาเป็น loop แบบ อ่า เรียกว่าไงอะดึง เมื่อกี้ผมช้าไปนิดนึงนะมัวแต่พูดอยู่ มันจะเป็นดึงกลางและก็ดึง อ่า แบบนี้ครับ อืม
静か。
เดี๋ยวดูว่าจบเท่าไหร่นะ ผมช้าไปนิดนึงนะ ตอนที่กำลังนึกๆคำพูดอยู่นะครับ
嫌というほどね、一撃必殺。
ตัวนี้เกจมันก็จะไม่เต็มครับ ก็ต้องนิดนึง ถ้าเล่นจริงเกจจะเต็มแล้วนะ เพราะว่าซากิเวลาใช้ skill ใส่มอนโดนหลายๆตัวเนี่ย คือเกจมันจะเต็มให้เลยเนาะ อันนี้มันจะแบบช้านิดนึงครับ
覚悟しろ。
สำคัญเรื่องของกลางวงเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของกลางวงเนี่ยอย่าล้นนะ ให้มันกลางให้สุดก่อนนะ ไม่งั้น damage มันก็จะหายไปเยอะอยู่นะครับ
情け無用。
อ่ะ เห็นไหม ประมาณ สองร้อยสิบ ล้านครับ ขึ้นมาจากเมื่อกี้ประมาณ สิบ ล้านเลย ถ้าทำแบบนี้ได้ แล้วก็อันนี้ผมทำช้าไปนิดนึงด้วย อย่างที่บอกไปเนาะ มันมีช่วงนึกอยู่ ช่วงที่จะทำให้ damage เราตกก็คือจังหวะของอลิส จะค่อนข้างเป็นจังหวะที่เป็นตัวดีเลย เพราะว่าหลายๆครั้งบางทีเราทั้ง เนี่ยทั้งกระโดด cancel ไม่ได้บ้างแหละ บางครั้งเรากระโดดไปกลางอากาศแล้วกด discharge อลิสทำให้ cancel ไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ แล้วก็ ตอนยกขึ้นไปเนี่ย ลงพื้นสุดมานี่คือเราพลาดแล้วนะครับ อันนี้คือเราช้าแล้ว ระยะขึ้นกับลงเวลาเท่ากัน ถ้าเราขึ้นไปแล้วเรา cancel เลย นั่นหมายความว่าในรอบต่อๆไปเวลาตรงนี้เราจะทดได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เออ ตรงนี้เป็น point หลักๆในการทำ rotation นี้ให้ รีด damage ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือตอนของอลิสนี่แหละจะสำคัญมากครับ discharge ห้ามพลาด cancel ให้ได้ ตอนขึ้นอย่าลงสุด รีบเปลี่ยนเป็นอ่าซากิมา แล้วก็กด skill ได้เลยครับ ตอนขึ้นไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนซากิกลางอากาศ ตัวเราจะลงพื้นมาเลยครับ แล้วก็กด skill ออกไปทันที อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับ rotation ที่เอามาแนะนำในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ คิดว่าตอนนี้เป็น best rotation สำหรับ สาม น้ำแข็งนะ อันนี้คือ cancel เวลาที่ศูนย์เปล่าทั้งหมดทิ้งไปหมดแล้วนะครับ อาจจะเหลืออีกนิดนึงก็คือช่วงที่มาตีธรรมดานั่นแหละ ผมยังคิดไม่ออกว่าเอาอะไรไปคั่นได้ มันไม่มีแล้ว คือช่วงเวลาตีธรรมดาถ้าเราสามารถอัดตอนนั้นได้เกรดเต็มเลย ก็คือใช้ Discharge Icarus ต่อไปได้เลย ก็ จะพุ่งมากๆสำหรับ damage นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับการไป test ใช้งานจริงตอนนี้ก็ใช้ได้นะ rotation นี้เล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะเวลาเราเล่นๆไปบางครั้งอะพวกเวลามันบอสมัน iframe นู่นนี่นั่นทำให้ rotation เราพลาดอะมันก็จะอยู่ๆมันก็จะกลับเข้าไปที่ loop rotation แรกก็ใช้ได้อยู่ก็แก้เกมกันไปก่อน อาจจะเบากว่า rotation ที่สองเนี่ยนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แย่ครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ ทีมน้ำแข็งแรงไหมใช่ไหมคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้ก็จากที่เล่นมาเนี่ยเอาอัดกระบองเพชรเหมือนๆกันเนี่ยก็แรงอยู่เพียงแค่อัดกระบองเพชรเนี่ยแรงไม่เท่าทีมไฟใน stat ที่เท่าๆกัน ทีนี้ก็ต้องไปวัดกันที่เล่นจริงครับรอผลกันอีกนิดนึงวันนี้วันแรกสำหรับตัวอันเนี้ยตัวของคุณเดลฟิโนเนี่ยก็คือ มันยังไม่มี buff ใบกรมาให้อ่ะเออก็เนี่ยมันไม่บวกน้ำแข็งเลยครับตอนนี้อยู่ที่บาวเลสเลียมสิบเก้าแล้วไว้เดี๋ยวมี buff เนี่ยเดี๋ยวรู้กันว่าจะไปถึงไหนตอนนี้ติดชั้นบอสอยู่แต่ยังไม่ได้ try hard เท่าไหร่นะเดฟิโนเขายังไม่ได้ตั้งใจเล่นเป็นเรื่องเป็นราวก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่จากการที่อัปเกรด Icarus มาเข้าทีมนะครับดูว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนนะสำหรับทีมน้ำแข็งเนาะก็ไม่เบาแหละนะครับเรื่องใครคิดว่าน้ำแข็งเบาไม่เบาแน่นอนยิ่งเทียบกับทีมน้ำแข็งก่อนหน้าแล้วครับแค่มี Icarus หนึ่งดาวนี่คือเอาเข้ามาแทนฟลิกได้แล้วอะฟลิกที่ดาวตันๆนะคือ Icarus ทำ damage ทีมพุ่งเยอะกว่าพอสมควรนะอืมก็ใครที่ยังเชื่อมั่นในทีมน้ำแข็งเชื่อมั่นในหมู่บ้านน้ำแข็งอยู่ก็เลี่ยงไม่ได้ครับผมว่า Icarus เป็นตัวที่ยังไงก็ต้องเปิดเนาะเพื่อที่ไปต่อยอดกับตัวในอนาคตด้วยครับมันเป็นตัวใหม่ตัวล่าสุดอันนี้ข้ามไม่ได้ก็จุดคุ้มหนึ่งดาวอ่าสำหรับเรื่องของจุดคุ้มเนาะจุดคุ้ม Icarus ก็จากที่ลองเล่นมาจริงๆจังๆเนี่ยหนึ่งดาวนะหนึ่งดาวดูคุ้มที่สุดแล้วครับตรงสามดาวเนี่ยปัจจัยที่ไอ้วงดาวกระจายมันจะไม่โดนเนี่ยมันเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยมันแรงแค่ตรงนี้สำหรับสามดาวคือวิ่งเร็วอันเนี้ยวิ่งเร็วแป๊บหนึ่งก็ถ้าเล่นสามน้ำแข็งอะมันจะช่วยได้เยอะอยู่ครับเพราะว่าเราสามารถ
覚悟しろ。
reset skill มาวางได้ใหม่เรื่อยๆอันนี้มันจะเร็วอยู่แค่เก้าวิแรกพอผ่านเก้าวิไปมันก็จะช้าแหละเนี่ยอย่างตอนนี้มันเริ่มช้าแล้วอืมประมาณนี้นะครับก็ตรงเนี้ยมันเพิ่ม damage มาจากหนึ่งดาวไม่เท่าไหร่ครับแต่ศูนย์ดาวกับหนึ่งดาว damage ต่างกันเยอะและจุดที่แรงๆเลยไปอีกทีที่ห้าดาวห้าดาวคือเพิ่ม damage skill ขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือแรงมากอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คือมาเน้นจริงๆแล้วมาเน้นเรื่องของการสอนการ rotation ทีมสาวน้ำแข็งอันนี้ให้นั่นแหละมันเป็นทีมที่มาตีกระบองเพชรอย่างเงี้ยไม่สนุกนะครับเล่นยากมันจะดูกึกกึกกักกักไปหมดเลยแต่ไปเล่นจริงๆลงดันตีบอสอะไรพวกนี้ครับมันมากเล่นแล้วไหลลื่นกว่าตีกระบองเพชรเยอะลองเล่นกันดูนะครับใครที่เปิดตัวมาแล้วก็ require ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับทุกตัวหนึ่งดาวได้หมดจะมีก็ซากิถ้าซากิไม่ใช่ห้าดาวมาทำแฟนตาเซียไม่ได้ก็ไปปรับ adapt กันเอาก็คือก็ตีธรรมดาให้เกรดเต็มไปก็ได้ครับเราไม่ได้มีแฟนตาเซียแต่แรกถูกป่ะอันนี้ผมเปิด rotation ด้วยการแฟนตาเซียก่อนแล้วก็ใช้ discharge Icarus ถูกไหมแบบเนี้ยเนี่ยตรงนี้ถ้าไม่มีก็เราก็ใช้การตีธรรมดาให้เกรดเต็มก็ได้ครับซึ่งใช้อลิสเตะเอาก็ได้เรื่องของการตีธรรมดาทีมน้ำแข็งนะครับถ้าต้องมีตัวไหนยืน field นะก็จะเป็นอลิสหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นกดเตะรวบแบบนี้หรือจะเป็นปั่นหมุนๆเพื่อเอาตัวทองการชะงักไปเรื่อยๆเออถ้าต้องตีธรรมดาให้เกรดเต็มนะใช้อลิสก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครเอา rotation อันนี้ไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยหรือใครมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับยังไงฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าโอกาสหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ